แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเออเสียงแอวมันลั่นเออเสียงดังอะอะดังปัดปัดเออ พี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดที่ปวดหลังค่ะ ปวดเอวนะคะเหตุเวียกเหตุการณ์เหตุงานบ่ใดแม่น้องนิกกี้สีสกอนมือนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นปวดร้าวลงขาชาปลายมือปลายเท้านะคะ ต้องตัวนี้เลยยูนิออยยูโปรเฟกกินควบคู่กันนะคะพี่น้องค่ะรับประทานวันละหนึ่งครั้งควบคู่กัน ก่อนนอนแค่นั้นค่ะ รับรองว่าคุณจะมาสดชื่นแจ่มใสแม่น้องนิกกี้รับประกันแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแน่นอนเลยค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะนี่บอกคะประมาณสิเป็นผู้เฒ่าหรือว่าคนอยู่บ้าน ผัวเมียลูกหลานเป็นจังไหนเนี่ยคะเนี่ยเหตุงานเหตุการณ์บ่ได้นี่วัดบัดดีแท้เด้อพี่น้องโอ้ยบ่ว่าสิเป็นชาปลายมือตื่นยังมาเศร้าเนี่ยสั้นยุบยิบยุบยิบยุบยิบแน่นอนเลยนะคะแม่น้องนิกกี้รับประกันเดือซีนะคะเอวดีแต่ก่อนก็บ่ดีปานนี้เด้อค่ะ อ่าได้กินตัวนี้แล้วก็เออเป็นรังไหนล่ะคะเป็นรังไหนล่ะคะ <laughs> มาทานมาค่ะพี่น้อง อย่าลืมยูนิออยยูโปรเฟกนะคะพี่น้อง กินคู่กันแค่นี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เสริมอาหารคุณภาพนะคะแน่นอน มีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านมาตรฐานนะคะพี่น้องค่ะ